ที่บอกว่าชุมชนมีการจัดการทำแนวกันไฟทุกหมู่บ้าน แล้วแนวกันไฟที่ว่าเนี่ยมันกระจายตัวแบบไหน ตัวอย่างบนจอนะครับ สังเกตเส้นสีแดงนะครับ เราจะเห็นว่าทุกหมู่บ้านมีแนวกันไฟเป็นของตัวเอง รวมๆแล้วมีอยู่ หกสิบ เส้น เป็นระยะทางอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร เทียบให้มันเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ผมเทียบกับระยะทางล้อมเขตอำเภอเวียงแหงทั้งหมดนะครับ มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าเราเอาแนวกันไฟของเรามาล้อมนะครับ เราจะทำแนวกันไฟล้อมอำเภอเวียงแหงได้หนึ่งรอบกว่าๆ
อันนี้เป็นแนวกันไฟของบ้านกองลม นี่เป็นแนวกันไฟของบ้านป่าไผ่เจ้า เขาบ่ใช่ว่าจะดูแลไฟแค่เขตป่าชุมชนที่เขาขึ้นทะเบียน แล้วนะเจ้า แต่นอกเหนือจากเขตนั้นไปอ่ะมันยังเป็นป่าอนุรักษ์ที่เรายังจะต้องได้ดูแลไฟโดยกันอยู่เจ้า
นี่มันเขตอุทยานหมดแล้วครับเนี่ย
ไปอยู่ เป็นเขตอุทยาน
ก็อันไอ้เจ้าไอ้ตอนที่มาเดินสำรวจ
เปิ้น
ถ้า
เขตก็ไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มา
เจ้าหน้าที่บอกไปกับเขาไปนั่นน่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มาตัวเจ้า
มาตัวครับ
เขาก็ไปแบ่งกันเหมือนกัน อันนี้สันนี่ดอยนี่เป็นของเวียงแหงเน้อนอกจากดอยหั่นมาหั่นของกองลมของห้วยหกเอียเจ้า ถ้าหันว่าไฟขึ้นตันใดคนนั้นก็ต้องไปเจ้า
นี่ครับในโซนเนี้ย ต้องดูแลทั้งหมด เมื่อก่อนนี้เนี่ยมันจะมีแนวเขตที่ชัดเจนเลยเนาะสุญญากาศนี่นับเป็นสิบกิโลนะหลังจากที่เราทำแนวเขตชัดเจนแล้วก็เลย ทำแนวไฟ
ทำของใครของมัน
ข้อมูลตัวต่อไปที่เราช่วยกันทำ ผมใช้คำว่าเส้นทางตรวจไฟ มองที่เส้นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ ทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน มีแนวตรวจไฟเป็นของตัวเองหมด ระยะทางนะครับ เรามีถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร เปรียบเทียบคล้ายกับตะกี้ครับ เราทำการตรวจไฟล้อมอำเภอเวียงแหงเรานะครับ ได้เกือบสามรอบ นั่นก็ไม่แปลกเลยว่าทำไมฮอตสปอตมันถึงน้อยลงน้อยลงปี หกสาม สถิติลดลงมาเหลือ แปดร้อย กับอีก ห้า จุด โดดมาปี หกสี่ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด และปี หกห้า เหลือ หกสิบเอ็ด จุด กลายเป็นว่าพอมีการจัดการที่เข้มข้นขึ้นนะครับ มีความร่วมมือเชิงบูรณาการร่วมกันนะครับ กลายเป็นว่าสถิติฮอตสปอตจะลดลงเรื่อยๆ
พื้นที่เกษตรก็อย่างที่ว่านะครับมีการ ลงทะเบียนไฟดีนะครับ ที่ว่าการจัดการเศษซากเกษตรนะครับอย่างอย่างถูกต้องตามระบบนะครับผม
ในส่วนของระบบไฟดีนะครับที่เป็นระบบบริหารจัดการเชื้อเพลิง ก็จะมีแบบฟอร์มครับชื่อนามสกุลตัวตนอยู่ที่ไหนบ้านไหนครับแล้วก็จะมีพิกัดแล้วรวมไปถึงพื้นที่ที่จะต้องฉิงเผาพื้นที่การเกษตร พื้นที่การเกษตรในเขตป่าอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในพื้นที่ป่านี่ก็ยังยังไม่ได้มีการอนุมัติ ปีนี้นะครับมีผู้ที่ลงทะเบียนอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดหก ไร่ การอนุมัติของอำเภอนะครับ ก็จะดูบริบทของสภาพภูมิอากาศอีกทีหนึ่งครับ ถ้าอย่างวันไหนที่ค่าฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเนี่ย เราก็อาจจะโทรไปยังพื้นที่ว่าอาจจะขอเลื่อนออกไปก่อนครับ บริหารวันหลัง ในส่วนของระบบไฟดีเนี่ยที่คิดขึ้นมาก็คือเพื่อเอามาบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่การเกษตร ซึ่งแต่ก่อนนะครับ เมื่อไม่มีระบบเนี่ยคือทุกคนต่างก็จะเผาสเปะสปะเลย ไฟเนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย แต่ว่าเมื่อมีระบบของไฟดีเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความรู้แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแนวคิด
เรื่องไฟป่าเนี่ยครับเนาะเราจะดูแลไฟไม่ให้ไฟไม่ให้ไฟไหม้นะครับเนาะ ก็ก็ดีนะครับไม่ให้ไฟไหม้ ปีแรกไม่ให้ไฟไหม้ปีสองไม่ให้ไฟไหม้ปีสามไม่ให้ไฟไหม้ถ้าปีที่สิบไฟไหม้แล้วครับก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ
อันนี้ชาวบ้านก็พูดประเด็นเดียวกันเลยป้องกันไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวพอมันไหม้ขึ้นมาทีนี่มันจะลุกลามใหญ่เลย
แผนที่เรามีทั้งหมดเนี้ยเพียงพอที่จะรับ ได้ไหมเพราะว่ามันก็จะมีความรุนแรงขึ้นนะฮะ
วันนั้นได้ยินดังป่าไม้อย่างเนี้ยเปิ้นจะใช้ไฟเผาไฟจำเป็นอีเนาะไม่ใช่ว่าจุดแล้วก็ทิ้งก็กลับบ้านนี่ไม่ใช่นะเผาอย่างเป็นระบบในพื้นที่ป่ามันน่าจะดีกว่าเราจะไปไล่ดับไฟนะ
ก็คือเราอาจจะต้องคุยกันเรื่องนี้นะคะว่าเราอย่ามองไฟเป็นเรื่องเลวร้ายไปซะทั้งหมดนะคะ
การออกจากความคลุมเครือในเรื่องของการจัดการไฟ ให้คำจำกัดความว่าไฟจำเป็นมันคืออะไรบ้าง ให้มันชัดเจนร่วมกันทำให้มันเหลือน้อยที่สุดและจัดการไม่ใช่ห้ามหรือว่า zero burning ค่ะอันนี้ก็เป็นยังเป็นแนวทางหลักอยู่ค่ะ
จุดความร้อนที่ เขานำเอามาบันทึกมานับเนี่ยครับเป็นเป็นจุดความร้อนที่นับเอาเรื่องของบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทางจังหวัดก็ยังไม่ได้เคลียร์นะครับยังไม่ได้ตัดออกนะครับเพราะว่าการบริหารจัดการเชื้อเพลิงเป็นการเผาตามหลักวิชาการนะครับคือเผาแบบทำแนวกันไฟด้วยนะครับควบคุมไม่ให้ลาม แล้วก็มีการลงทะเบียนในระบบไฟดีนะครับจุดความร้อนจริงๆที่เกิดโดยการเผาในพื้นที่ที่ไม่รับอนุญาตก็จะน้อยกว่านี้นะครับ
Ground Check ก็คือจะเป็นระบบที่เราประมวลจากความเสียหายจากจุด hotspot ในพื้นที่จริงนะครับ อย่างเช่นของเวียงแหงของเราปีนี้นะครับ จุด hotspot โดยรวมเนี่ยมันจะอยู่ที่ หกสิบสาม จุดนะครับ แต่ว่าเมื่อมาเช็คข้อมูลจริงๆแล้วนะครับ จากหน่วยงานในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ จุด ความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ไร่ ซึ่งถ้าตามนโยบายหรือว่าที่แผนวิเคราะห์ครับก็คือ หนึ่ง จุดต่อ สี่สิบแปด ไร่เนี่ยมันน่าจะสูงไปถึง ห้าพัน กว่าไร่ <laughs> ครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างแตกต่างพอสมควร
ฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นข้อเสนออันหนึ่งสำหรับจังหวัดด้วยค่ะว่าข้อเท็จจริงกับการจับด้วย hotspot เอามาในการจัดการเนี่ยมันค่อนข้างมีความต่างกันไม่อย่างนั้นเนี่ย จังหวัดก็จะมองว่าถ้าปีนี้ hotspot มันขึ้นเยอะแล้วจะต้องจัดการไฟเอาตัวที่เขาบอกว่าจะต้องลดให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลายเป็นข้อจำกัดในพื้นที่ที่ไม่สามารถจัดการไฟได้ด้วยนะคะ
ที่ผ่านมานี่งบมาจ้า งบนี้ถ้าคือดีนี่มันจะต้องมาเดือนมกรากุมภานี่ต้องมาเลยเราจะได้วางแผนเนาะอันนี้จะเป็นงบแนวกันไฟหรือจะเป็น ไปลาดตระเวนหรือส่วนหนึ่งต้องการไว้เพื่อดับไฟช่วงที่เราบ่มีงบอะบางครั้งเราจะทำแบบเต็มที่ก็มันบ่ไหวเราจะบ่ฮู้ว่าจะไป เข้าเนื้อตังใดเนาะ
ถ้าไม่พอผู้ใหญ่บ้านก็จะควักกระเป๋า <laughs> อย่างนี้ก็เจอกันก็บ่นกันอย่างนี้ทุกปีนะครับ
ถ้ามาจิตอาสาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เจ้าเนาะชาวบ้านพวกก็ต้องกินต้องใช้
ตอนนี้ งบ ที่ผู้ว่าตั้งชุด ปฏิบัติการพิเศษสิบคนเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับเนี่ยไฟหมดไปแล้ว นะแต่ว่าคนไปก็ต้องควักกระเป๋าไปก่อนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับก็อยากจะ สะท้อนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ
ถ้ามีงบมารอเนี่ยเอาเต็มที่อยู่แล้วทางไหนก็จ้างบักเกินกุมภาต้องมาเลยปีนี้ดีกับมันยังมีของใจกระทิงมาเดือนมกรากุมภาเลยได้บ้านละสามหมื่นห้าพองบมาแล้วก็เข้าที่กันเต็มที่แล้วนะขั้นแรกนี่เราต้องลาดตระเวนก่อนละเนาะนั่นก็คือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นละ
ในส่วนของเรื่องของงบประมาณที่เราได้รับการสนับสนุนหลายๆหน่วยงานที่ผ่านมาเราก็อยากจะให้มี การสนับสนุนต่อไปโดยเฉพาะ เอส ดี เอฟ นะครับแล้วก็ทางสภาลมหายใจแล้วก็มูลที่ใจกระทิงแล้วก็กองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการลด พี เอ็ม สองจุดห้า ไปด้วยกันในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนภาคเหนือ ซึ่งสนับสนุนในเชิงเทคนิคด้วยนะคะ ทั้งงานข้อมูลงานแผนที่งานจัดกระบวนให้ได้มาซึ่งการเปรียบเทียบข้อมูลสองปีย้อนหลังมาสู่ปีนี้ว่ามันมีความต่างกันยังไงนะคะ
มูลนิธิให้การสนับสนุนการจัดทำแผน แล้วก็งบประมาณที่ไปถึงชุมชนโดยตรงนะคะเพื่อให้สามารถจัดทำกลไกในการบริหารจัดการเชิงพื้นที่แล้วก็วันนี้ที่เรามาคุยกันเรื่องถอดบทเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นต้นแบบเป็นแนวทางที่เราจะสามารถนำไปพัฒนากับพื้นที่อื่นๆในภาคเหนือต่อไปนะคะ
สิ่งสำคัญที่สุดเรื่องของงบประมาณจากท้องถิ่นที่ เข้าใจว่าจะจะได้รับนะครับเราก็อยากจะ ให้แต่ละหมู่บ้านนะครับเสนอเข้าไปแผนของท้องถิ่นแล้วก็เสนอเข้าไปเป็นข้อบัญญัติจะต้องไปอยู่ในแผนก่อนจะได้สตางค์มามาขับเคลื่อนเพื่อทั้งปูนพ้น มีมาช่วยนะครับ
เปิ้นอู้ถึงการถ่ายโอนภารกิจมาที่อบต อ่าเฮาก็ดีใจกันนะเจ้าโดยความเป็นเจ้าบ้านก็ว่าอ๋อตอนนี้เฮาจะมีที่เปิ้งก็คืออบตเนาะขอให้มันเป็นจริงนะเจ้า
ที่ผ่านมามันเป็นข้อจำกัดมาแต่ภารกิจแต่งบประมาณไม่มานะคะอบตอยากจะหนุนชาวบ้านแทบตายแต่ไม่มีหมวดงบประมาณที่จะไปหนุนนะคะ ดังนั้นพอมันมีแล้วนะคะก็เป็นโอกาสที่สำคัญต้องใช้ถ้าชุมชนสามารถเอาแผนการจัดการไฟป่าเข้าไปอยู่ในแผนตำบลพองบประมาณตกลงมาปุ๊บมันก็จะหนุนลงมาที่ชุมชนอันนี้ถ้าเราทำได้ก่อนก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ
เรื่องปากเรื่องท้องนะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากป่าแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมียกระดับในเรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ อันนี้ก็แปรรูปนะครับ สมุนไพรผลไม้ แล้วก็ผลผลิตจากป่าเขาเนี่ยได้จากป่านี้เอามาเอามาอย่างแล้วก็มีอย่าง
ชาวบ้านพูดชัดเจนว่าสิ่งแวดล้อมดีเศรษฐกิจต้องดีคุณภาพชีวิตชาวบ้านต้องดีด้วย ดังนั้นแผนการขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้า น่าจะนำไปสู่การวางแผนที่จะทำให้ชุมชนมีเศรษฐกิจชุมชนที่ดี ไปพร้อมๆกับสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย ถึงจะแก้ปัญหาและมันจะยั่งยืนไปในอนาคต